จบไปแล้วกับประวาน LED ไฟนี่แม่งยกแบบกราฟแบบว่าสุดตารางเลย ที่เขาบอกว่าสุดตารางสุดตารางนี่แหละคือสุดตาราง นี่นะ เดินหอบ เดี๋ยวเอาให้ฟังเดินหอบก่อน ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเร่ง เดี๋ยวเร่งอ่ายกยิงให้ดู จัดไปตามคำขอนะ ใครสนใจก็สกิดมาแล้วกันปาวาน LED นะครับ ชุดนี้ก็ ค่าจูน หนึ่งพัน นะครับ บุฟเฟ่แต่ถ้าเกิดว่าจูนฟรีสองอัพก็ประมาณ แปดร้อย นะครับ นะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ ใครที่ติดตาม FLAT chanel นะครับ ก็สนใจก็ทักมาได้ ขอบคุณมากครับผม ช่างแฟลตยะลาสวัสดีครับ